ไปกันต่อครับพี่น้องครับหวยซาหวยลือซาเบิดบ้านกับหวยพ่อช้างแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปโทรหาพ่อช้างไปฟังจากปากพ่อช้างว่างวดนี้พ่อช้างจะให้เลขนำตัวไหน สวัสดีครับ FC ทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่พาน้องไปโทรหาพ่อช้างไปฟังจากปากพ่อช้างครับว่าพ่อช้างจะให้เลขนำตัวไหนพ่อช้างสิบอกเสมอครับว่าเป็นหวยนำครับหวยนำหรือหวยเด่นนั่นแหละครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาพ่อช้างให้มา9และ3เข้า 31 ครับพี่น้องครับเข้า 31 แต่ตัวจับคู่ของพ่อช้างบอกเข้าเด้อครับเด้อไม่เข้าครับพี่น้องครับแต่ก็มีดีแน่นอนส่วนเลขบนครับพี่น้องครับเลขบน หวยบนออก365ก็ยังมี3เหมือนเดิมวันนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปโทรหาพ่อช้างฟังจากปากพ่อช้างกันชัดๆกันเน้นๆว่าพ่อช้างจะให้เลขนำตัวไหน เป็นเลขเด่นเลยครับเด้อสำหรับหวยพ่อช้าง ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่พ่อช้างจับคู่ให้ก็ให้พี่น้องยืนเลขเด่นไว้เด้อครับเด้อ จงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงที่ถูกเสมอไปก็ไม่ใช่จะผิดเสมอไปก็ไม่มีให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรองเอามากๆบอกว่าหลายอย่างห้างครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกันว่างวดนี้หวยพ่อช้างจะให้ทีเด็ดทีขาดเลขนำของพ่อช้างซาเบิดบ้านครับพี่น้องครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
กำลัง มาแต่ไหลแหมาแต่บ้านแห
หวยได้หลายบ่
ปลาจิบปุ
โธ่ปลาใหญ่ได้บ่
บ่
ได้มีแต่ปลาน้อยขึ้นบ่ โอ้10 กว่าโลบ่ธรรมดาเด้ เฮ็ดจังได๋กินสิหมด
แต่แกงไว้นี่นะ
โอ้ เอา กินแล้วบ่ข้าวแลง
บ่
เอาไปกันก่อนเลยเฮาไปกันก่อนมันสิ รบกวนเวลาหลาน <laughs> อ่ะเลขนำก่อนเฮา
4กับ0
เลขนำ4และ0อ่ะหลัก4
4มี41
41
42
42
47
47
49
49 หลักศูนย์
ศูนย์ก็มี 02
02
03
03
05
05
09
09อ่ะฟันเน้นๆให้จัก4คู่แน่คือเก่าคือเก่า
เน้นก็05 03
05 03หลัก
4กับ41 42
41 42บ่มักบ่47 49บ่มักบ่
แล้วแต่แล้วมาก็เฮ็ดแต่น้ำมักเบิดนั่นแหละเบิดสื่อเว้านั้นโตมาแข่งมัก4 42 41
42 41แม่นโตมักวันซะ กับ03 05วันซะ โอ้พวกข้าคือมัก47 49แทงงวดนี้
ก็บ่ฮู้นะ
มักเด้ มัก เพราะว่าตรงกับเลขผู้ขานะผู้ขางวดนี้เลขเด่นของผู้ขานี่แต่ว่าเลขติดมันผู้เฒ่าเลขติดมันนี่236มาทุกงวดเด้ มาทุกงวดเด้ตั้งแต่ปีใหม่มานี่236นี่บ่มีหลุดนะไม่บนก็ล่างนะบอกง่ายๆว่ามาตลอดเด้
แต่ผู้มักแล้วยังว่า
นอแล้วแต่ผู้มักนอ
ว่างั้นเห็นบ่ดอกตัวเก่าเจ้ยเห็นบ่
กินทั่วประเทศ จักสิว่าจังใดเอาผู้ขาสิทวนเด้อบัดนี้เด้อ เลขนำนี่คือ4และ0แม่นบ่ หลัก4นี่ก็คือ41 42 47 49โตฟันนี่ก็คือ41กับ42แม่นบ่ ส่วนหลัก0นี่ก็คือ02 03 05 09โตฟันนี่ก็คือ03กับ05แม่นบ่ เอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับรบกวนเวลาซ้ำนี่ละ
ครับครับ
เพราะว่าเด็กแล้วบ่ท่านได้กินข้าวแรงอยู่รบกวนเวลาขอบคุณแทน FC ทั้งช่องให้คุณพ่อมีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยอย่าถามหากำกายขอให้รวยๆปังๆด้วยคุณพ่อเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปากพ่อช้างกันเบิดทุกคนแล้วบางท่าน FC ทั้งช่องทุกท่าน ไม่เข้าใจในการสนทนาของแอดมินและพ่อช้างแอดมินสีเขียนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาอีกหนึ่งรอบเอามาเบิ่งกันว่าเลขนำพ่อช้างสุดยอดมากๆให้พี่น้องเฮาเป็นตัวยืนเป็นตัวเด่นไว้แอดมินสีเขียนลงกระดาษพร้อมกับจะอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังอีกหนึ่งรอบเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับหวยพ่อช้างงวดที่ผ่านมาวันประจำวันที่1กันยายน2567 68หวยซาเบิดบานครับถูกมากกว่าผิดเลขนำของพ่อช้างครับให้มา9และ3 9และ3บนและล่าง มา 3 ครับพี่น้องครับ แต่จับคู่ไม่ถูก หวยออก 356 บนและ 31 ล่างครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยพ่อช้างถูกมากกว่าผิดซาเบิดบ้าน ตามที่แอดมินบอกกล่าวเราซิให้ FC ทั้งช่อง FC เก่าจะรู้ดีครับพี่น้องครับ FC ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวย ย้อนเบิ่งคลิปวิดีโอด้วยครับเด้อ วันนี้พี่น้องเฮาได้ฟังจากปากพ่อช้างกันเบิดทุกคนแล้ว แต่การสนทนาของแอดมินและพ่อช้าง บางคนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แอดมินเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบาย จะอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังอีกรอบหนึ่ง เฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยพ่อช้างงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ครับ หวยซาเบิดบ้านครับ เลขนำของพ่อช้างงวดนี้ให้มา 4 และ 0 บนและล่างเลยครับเด้อ บนและล่างครับพี่น้องครับ บนและล่างครับพี่น้องครับ พ่อช้างให้ความเมตตาจับคู่มาให้ 8 ชุดครับพี่น้องครับ แต่ฟันเน้นๆ แค่ 4 ชุดเท่านั้น ตัวที่พ่อช้างมักครับพี่น้องครับ เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ เริ่มต้นกันด้วย 41 42 47 49 หลัก 4 ก็คือฟัน 41 และ 42 แต่แอดมินชอบเหลือเกินครับพี่น้องครับ 47 และ 49 ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ มาได้บนและล่าง ส่วนหลักศูนย์ครับพี่น้องครับ หลักศูนย์ 02 03 05 และ 09 02 03 05 และ 09 ฟันเน้นๆ ตัวพ่อช้างฟันมาให้ ตัวพ่อช้างชอบครับพี่น้องครับ 03 และ 05 ตัวขีด 2 ขีดนี้เน้นๆ 2 4 ชุดครับพี่น้องครับ 4 ชุด เหมือนงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ พ่อช้างให้มา 59 69 หวยออก 56 ครับพี่น้องครับ ฟันหลัก 3 พ่อช้างฟันให้ 23 5 23 และ 73 หวยออก 31 ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ หวยซาหวยลือซาเบิดบ้านถูกมากกว่าผิด อย่างที่แอดมินบอกไว้ FC เก่าจะรู้ดีครับพี่น้องครับ เลขนำของพ่อช้างสุดยอดมากๆ วันนี้พ่อช้างให้ความเมตตาเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ วิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆ อย่าไปเชื่อหยังให้มากมาย อย่าไปเชื่ออะไรให้งมงาย เชื่อคนไวหลายบ่ดีครับ ถ้าบ่เชื่อคนซะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับ พ่อช้าง แอดมินคิดว่าพ่อช้างท่านก็ไม่รู้ แต่สูตรคำนวณของท่าน หรือท่านจะไปเอามาจากไหนก็ช่าง ยังคงเดินดีเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะเลขนำ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่พ่อช้างจับคู่ให้ ก็ให้พี่น้องยืน 4 และ 0 ไว้เด้อครับเด้อ ยืน 4 และ 0 ไว้ หวยซาหวยลือซาเบิดบ้านครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรอง ก่อนพี่น้องเฮาจะลงทุน ก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจ ในการลงทุนทุกครั้ง กราบสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆ ได้ดีเสมอมา ฝากนี้นะครับ ได้ช่องน้อยๆ แต่ 100% ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่มินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ร่ำๆ รวยๆ เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ